เรียนรู้สู่อาชีพ เรามาทำความรู้จักความหมายและความสำคัญของอาชีพกันนะคะน้องๆ อาชีพคือ การทำงานซึ่งมีผลตอบแทนออกมาในรูปของรายได้ เป็นค่าตอบแทนเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว โดยอาศัย ความรู้ ทักษะ แรงงาน อุปกรณ์ เครื่องมือ และวิธีการที่แตกต่างกันไป อาชีพที่ดีจะต้องเป็นอาชีพสุจริต ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม และเป็นที่ยอมรับในสังคม อาชีพมีความสำคัญต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะมนุษย์ต้องการรายได้เพื่อนำมาใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ซึ่งได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามที่ต้องการ ดังนั้นการประกอบอาชีพจะมีความสำคัญต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาตินะคะเด็กๆ